ต้นเขาแก่มากแล้วค่ะ แล้วก็ล้มเอง แล้วดูเขาคายตะขาบไว้ให้ต้นใหม่ขึ้นถ้าจะดี อันนี้ก็ร่วงโรยไปตามวัยนะคะ นอนกับพื้นแล้วค่ะ ดกด้วย เดี๋ยวค่อยๆตัดกิ่งมากิน อุ้ย ตัดไปก็ร้องไปอย่างกระเฉินหลง หรืออะไรนะ บรูซลี อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แผลมาอีกหนึ่งรูค่ะน้อง อ้ายเจ็บมาก อุ้ยใครได้กินน้ำของอีฉันนะคะแลกมาด้วยเลือดเนื้อนะอ้ายเด็กๆในสวนถึงขั้นตกใจแม่ร้องอะไร คือไม่ไหวแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วเจอกันใหม่หม้อหน้านะ แม่เอาหม้อเดียวก่อนโอ้ยไปเราไปทำกันเถอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งเลาะ บอกว่าอ้าว หนามเขานะทุกคน อันนี้ถือว่ากิ่งเล็กนะจ๊ะ บางกิ่งหนามเขานะ หนาถึง2 นิ้วปวดระบม น้องหนามเขาใหญ่มาก อันนี้เป็นกิ่งเล็กๆเท่านั้น อันนี้เด็กๆไป
ทีนี้ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็เอามาล้างค่ะ ในน้ำเกลือแช่ไว้สักพักหนึ่ง5 นาทีอ่ะแล้วก็ต้มในน้ำเดือดเลยนะคะ เอาไปลงแบบนี้เลยนะคะ พอเดือดนุ่มๆแล้วเราก็ บี้น้องมะม่วงหาวนะคะ อาจจะต้มนานๆหน่อยนึง เพราะว่าน้องจะได้นุ่มมากๆ แล้วพอแตะไปเนี่ยน้องก็จะแตกง่ายๆมากเลย ไม่ต้องบี้เหนื่อยนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเราบี้ไปเยอะแล้วเนี่ยน้องก็จะแดงขนาดนี้เลย เติมเกลือหน่อยนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลย ให้เข้มข้นสะใจอร่อยมาก